สวัสดีครับ หลังจากที่เรา นั่งออกแบบ ฐานรากแผ่แล้วก็ แผ่นพื้นนะครับอยู่ที่ ออฟฟิศเสร็จแล้วนะครับก็มาตรวจอยู่หน้างานนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง จับเสียมนะครับช่างไก่และช่างตามนะครับช่างตามกลับมาแล้วนะครับ ก็กำลังจับเสียมกันนะครับอยู่เสาไอ้คานและเสานะครับด้านบน เป็นคานที่มารับ ประตูม้วนนะครับประตูม้วน ส่วนด้านนี้นะครับช่างแม็กกับช่าง เข้มนะครับก็กำลังฉาบแผงแรกนะครับ ที่สายงานร้านค้านี่เราอยู่สี่คนนะครับ มีแต่มือฉมังเท่านั้นเลยครับพี่น้อง อยู่นี่ นะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายเอาปกคลิปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากเพจใน Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเพจนะครับปพนวิชญ์เอนจิเนียริ่งนะครับฝากไปกดติดตามนะครับทีมงานของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนแล้วนะครับก็อยากให้ได้เยอะๆนะครับ จะได้ ทำผลงานดีๆออกมาให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวว่าพาไปชมบรรยากาศครับ นี่เป็น เสาเอ็นนะครับแล้วก็ทับหลังนะครับเราต้องค้ำไว้ที่สิบสี่วันก่อนนะครับค่อยจะเอาลงนะครับ สำหรับ คาน ทับหลังตัวนี้นะครับ ก็จะมีเสาเอ็นนะครับ เพื่อที่จะมาใส่ บานนี้เป็นบานอลูมิเนียมนะครับ คุณน้าท่านจะใส่บานอลูมิเนียมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดมุมกว้างๆให้ดูก่อน นี่นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับคุณน้าท่านจะใส่กระจกนะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับ นี่เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้มาดูช่างไก่จับเสียมนะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมืดนิดๆหน่อยนะครับ นี่ นี่ก็เป็นบาน บานเกล็ดนะครับเป็นบานสำเร็จนะครับเราใส่เรียบร้อยนะครับ จะมีเสาเอ็นนะครับ เสาเอ็นขึ้นแล้วก็ทับหลังอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เช่นกันครับเสาเอ็นขึ้นนะครับเป็นเสาเอ็นนะครับ แล้วก็ทับหลังนะครับนี่คือการเพิ่มความแข็งแรงให้กับงานโครงสร้างนะครับ ส่วนที่เป็นช่องเราก็ต้องอัดมอต้าให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลัง ฉาบนะครับนี่เอ้ยจับเสียมจับเสียมไม่ใช่ฉาบจับเสียมนู่น คนฉาบไปทางนู้นนะครับ นี่จะเป็นเสาเอ็น นะครับเสามารับนะครับส่วนด้านบนเราจะใช้ปูนโบกเข้าไปเอานะครับ มาดูสูตรการผสม ปูนนะครับผสมปูน จับเสียมนะครับ นี่ นี่ช่างตามก็กำลังผสมนะครับ วิธีการจับเสียมนะครับเราก็ พรมน้ำเข้าไปก่อนนะครับ พรมน้ำเข้าไปก่อน นะครับแต่ เริ่มแรกเลยต้องจับจับดิ่งก่อน ขึงดิ่งก่อนนะครับ ดิ่งที่เป็นเส้นเอ็นนะครับ เรารู้ว่าไม่ถูกหลักการนะครับ ลูกดิ่งเราต้องเป็นลูกดิ่งที่ก้นแหลมนะครับแต่ว่าหน้างานเราใช้ตัวนี้ทีมงานบอกว่าสะดวกนะครับ แต่ถามว่ามันมันมันสุนถ่วงมันได้ไหมมันก็ไม่ได้นะครับก็ยอมยอมรับนะครับ ไม่ได้แต่ว่า เขาสะดวกเขานะครับทีมงานนะครับ แต่ลูกดิ่งก็ต้องใช้ลูกดิ่งจริงๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ป้ายป้ายไปก่อนเนาะมันคือหย่อนแสงว่ะ หย่อนแสงพี่น้อง นี่ เราก็ป้าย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 ไปก่อนนะครับแล้วก็รีดนะครับ รีดให้มันมันมาดตัวหนึ่งนิดนึง นะครับมาตัวสักพักหนึ่งแล้วก็เอาสามเหลี่ยมมันทาบนะครับแล้วก็กรีดให้เป็นเป็นคมนะครับ นี่ก็คือวิธีจับเสียมนะครับแต่ก็มีวิธีจับเสียม พลาสติกนะครับหรือว่าเสียมสำเร็จนะครับ ทีมงานเรา ยังไม่ได้เอามาใช้นะครับ เดี๋ยวมีคำถามว่าทำไมไม่ใช้เสียมสำเร็จมันก็ถนัดใครถนัดมันนะครับ เสียมสำเร็จก็ถนัดนะครับ ก็ลักษณะการทำก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะการทำงานเช่นกัน แต่ว่า ถ้ามี อะไรไปกระทบกระแทก มันจะแตกง่ายครับพี่น้อง ข้อเสียของเสียมสำเร็จนะครับ จะแตก แตกหักออกเลยนะครับ นี่เป็นสองหนุ่มครับ กำลังผสมปูนฉาบนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อสาม นะครับ นี่เป็นทับหลังทั้งหมดเลยนะครับนี่ เป็นทับหลังเป็น เสาเอ็นนะครับ สำหรับทีมงานเรานะครับ ด้านนี้ก็จับเสียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เริ่มฉาบนะครับ นี่พอเราฉาบ เสร็จแล้วก็จะมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาเอา ฟองน้ำนะครับชุบน้ำแล้วก็เซาะร่องนะครับให้เป็นร่อง ถอดแมสก่อนนะครับหายใจไม่ออก นี่ก็เป็น นี่ เป็น ขั้นตอนในการฉาบปูนนะครับเราก็พรมน้ำไปก่อนเนาะ พรมน้ำไปสัก ให้มันชุ่มเลยนะครับสำหรับอิฐบล็อกนะครับมันชุ่มเลยเพราะว่ามันจะซึมน้ำค่อนข้างที่จะเร็วนะครับให้ชุ่มนะครับ ชุ่มได้หมาดๆเราก็ขึ้น รอบแรกนะครับรอบแรกไปรอบสองครับ ให้หมาดแล้วก็แรงหน้ารอบสามนะครับส่วนรอบที่สี่เราก็จะมา skim นะครับถ้าเรา skim ผิวก็เนียนสวยงามเรียบร้อยดีนะครับ เจ้าของบ้านก็ ชอบเจ้าของงานก็สบาย นะครับ เดี๋ยวพารับชมครับ นี่นะครับ ตอนนี้สองหนุ่มก็กำลัง ฉาบนะครับ ฉาบรอบที่สองนะครับรอบแรกเอาไปแล้วนะครับ รอบสองรอบสามเนี่ยรอบสามนะครับรอบสามละ เราจะ โบกปูนขึ้นนะครับโบกปูนขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอให้คอนกรีตเซตตัวสักพักหนึ่งเราก็จะใช้สามเหลี่ยมนะครับในการ แต่งนะครับ เราขึ้น สองถึงสาม รอบนะครับเราก็จะใช้สามเหลี่ยมนะครับมา แต่งข้างหน้านะครับให้มันได้ฉากนะครับให้มันเรียบนะครับตามที่เราจับปุ่มไว้นะครับเพราะว่าเราจับปุ่มนะครับบนกลางล่างนะครับจับปุ่มแล้วก็ ด้าน ด้านข้างด้วยนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้แนวของการฉาบ ปูนนะครับ อันนี้เป็นการโปรเทคนะครับเขาเรียกเป็นการฉาบปูนเพื่อให้มีความสวยงามนะครับส่วน ถ้าเป็นงานฉาบปูนจริงๆนี่ ตามที่เรียนมาเนี่ย อาจารย์เขาไม่ให้ใช้ฟองน้ำนะเพราะว่าทำไมมันถึงแตกนะครับ ที่มันแตกนะครับ ที่มันแตกก็เพราะว่า เราเอาฟองน้ำไปฉาบ ไปฉาบไปปั่น น้ำปูนมันก็ซึมมาซึมมาเข้ากับ ฟองน้ำเรานะครับทำให้ มอต้าหรือว่าปูนฉาบเราเนี่ยมันเกิดการสูญเสียน้ำ ในพอมันเกิดการสูญเสียน้ำมันก็จะร้าวนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมผนังกำแพงขอบเสามันร้าว นี่นะครับเหตุผล หลักๆเลยมันจะแบบนี้นะครับมันจะร้าว เราก็พยายามให้มันชุ่มที่สุดนะครับแล้วก็ มันก็เป็นไปได้ยากที่จะให้แบบฉาบไปแล้ว ตัดด้วยสามเหลี่ยมเรียบร้อย แล้วก็ใช้ไม้กวาดกวาด ที่จะกวาดทรายออกมา มันได้ครับ มันมันมันได้ความแข็งแรง มันได้เพื่อที่จะไม่ให้ ผนังปูนเราเนี่ย มันร้าว แต่ มันไม่สวย ทีนี้ก็เลยเอาฟองน้ำมาใส่ เราจะรูดยังไงไม่ให้น้ำปูนออกจาก จากผนังเนี่ย มากับฟองน้ำเนี่ย เอาพูดง่ายๆคือ ทำยังไงไม่ให้ น้ำปูนเนี่ยซึมกับฟองน้ำได้เยอะที่สุดนะครับ ก็ทำกันเอาครับปฏิบัติกันเอาแต่ว่าเราทำแบบนี้นี่ ก็แตกนะ ของผมก็แตกนะ ไม่ใช่ว่าไม่แตกนะ ก็แตกแล้วเราก็เราซ่อมเอานะครับ เรา อ่าซ่อมแซมเอานะครับ แต่ถ้ามันเป็นแผลใหญ่ๆเนี่ย ไม่หายนะครับ ซ่อมยังไงก็ไม่หาย นี่คือรอยแตกของผนังนะครับ ซ่อมยังไงก็ไม่หายนะครับ เดี๋ยวฝากไว้เป็นความรู้นะครับ มันไม่หายนะ ไม่ใช่มันหายนะครับ นี่ ถ้ามันแตกมันจะแตกประมาณนี้นะครับ แตกข้างเนี้ย ถ้ามันแตกใหญ่มันไม่หายนะครับ ที่ผมอธิบายไปนะครับ มันหายยากนะครับสำหรับ รอยแตกของผนังนะครับ ส่วนอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ตะแกรงกรงไก่ใส่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูช่างอีกสองนายจับเสียมครับ ครับ นี่ก็ พอได้ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาสามเหลี่ยมมาทาบแล้วก็แต่งนะครับ แต่งแล้วก็ลูดออกด้านข้าง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จของการจับเสียมนะครับ ทีนี้ช่างไก่ก็กำลังจับเสียม เสานะครับ นี่มุมนี้นะครับ นี่เป็นเป็นบรรยากาศการทำงานครับ เป็นบรรยากาศการทำงานนะครับ ไม่ได้เข้ามาถ่ายวิดีโอไซต์นี้นี่ ก็ประมาณ สองสาม คลิปแล้วนะครับ ก็ไปสายถ่ายอีกคลิปหนึ่ง ทางนู้นนะครับ ที่ผูกเหล็กมัดเหล็กอยู่นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเพจนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ฝากฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับ ทีมงานประพลวิทย์พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ จะมี ตัวค้นหาอยู่ด้านบนนะครับ <coughs> บนขวามือนะครับ กดปึ๊กเข้าไปพิมพ์เลยครับ ทีมงานประพลวิทย์ Engineering นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปต่างๆของเราได้นะครับ แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ให้ถึง พันคนให้ถึงหมื่นคนเร็วนะครับ เราก็จะได้เปิดเป็นสาธารณะได้ ได้รวดเร็วนะครับ ได้รวดเร็วง่ายง่ายกว่าเดิมนะครับ ถ้ามีคนติดตามหนึ่งหมื่นคนขึ้นไปนะครับ เขาก็จะเปิดการมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ มองเห็นได้ มันก็จะไปโผล่ที่ Facebook พี่ๆนะครับ ผมลงอะไรไปก็จะไปโผล่ที่หน้าฟีดของพี่ๆนะครับ จะมีความรู้ในด้านก่อสร้างนะครับ ที่เราสร้างเพจขึ้นมานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจนะครับประพลวิทย์ Engineering นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูทีมงานทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ